สวัสดีครับ พบกับผมเดอะมอนเช่นเคยครับโคราชครับ วันนี้จะมารีวิวหลวงปู่ฮกให้ชมครับว่า เหลือรุ่นไหนบางที่ยังไม่ทันได้ทำคลิปให้ชมครับ เดี๋ยว ว่าสวยงามขนาดไหนหรือว่าน่าสะสมขนาดไหนก็ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืม ซับสไครบ์ ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้จะพามาชมเหรียญมังกรคู่ ของหลวงปู่ฮก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ หลวงปู่ฮก วัดลาดเรืองสุขครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ครับ รูปทรงก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ เหรียญมังกรคู่ครับข้างหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่แล้วก็มีมังกร หันหน้าเข้าหากันครับ นี่ครับมังกร ก็จะมีตอกโค้ด สังกตินะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทครับ ซีลเดิมครับ จากวัดครับไม่มีรอยแกะนี่ รูปทรงข้างหลังก็จะเป็นรูปเสือขู่นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเรือสำเภานะครับ เป็นเสือขู่ครับ นี่ครับ เลขก็ค่อนข้างสวยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นยันแล้วก็ ข้างล่างจะเขียนว่าที่ระลึก สร้างสวนพฤกษชาติรตินธโรครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปถ่ายให้ดูครับถ่ายให้ชม เป็นอีกล้วนอีกเหรียญหนึ่งครับ ที่ น่าสะสมเหมือนกันครับ เป็นเหรียญที่เอกลักษณ์ของหลวงปู่ปกติจะเป็น เรือสำเภาแต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นเสือคู่นะครับ ก็สวยงามอีกแบบนึงครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมครับครับเดี๋ยวไปชมอีกเนื้อนึงเสือ นี่ นี่จะเป็นทองแดงอามเงินครับ ใสยังเนื้อเงินเลยครับ ซีลเดิมจากวัด ก็ทองแดงผิวไฟแล้วก็ทองแดงรมดำ อันนี้คือเหลี่ยมเก็บผิวแล้วครับนะ คือผมเหลี่ยมใช้เองนะครับ แต่ละเนื้อก็จะมีความสวยแตกต่างกันนะครับ ดำก็จะดูดูดุหน่อยครับ เข้มขลังครับ จะสะท้อนแสงสักหน่อยนะครับ พอดีทำคลิปกลางคืนครับ ส่วนทองแดงก็ผิวไฟก็จะสวยใสอีกแบบครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างสวนพฤกษชาติรตินทโรครับ แต่ละเหรียญบอกเลยว่าเอามารีวิวให้ดูนี่เหล็กสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ก็น่าสะสมอีกรุ่นเหมือนเช่นเคยครับ สำหรับนักสะสมครับ เก็บตามทุนตามกำลังแล้วก็ตามความชอบครับ เนื้อลางๆก็ทางของผมนะครับ เดี๋ยวมีรุ่นไหนจะมารีวิวให้ดูผมจะทำคลิปให้ชมอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ